สวัสดีจ้าทุกคน คนขับมาฝั่งไทยเลยเด้อพี่น้อง พามารับคนพิเศษพี่น้อง มารับเอื้อยหักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเล่นน้ำ ผู้ที่เคยมาสุดก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเล่นเห็นอ้นเงาเงาง่อยๆเราก็เลยมาเล่นนำ มาแต่ระยองพุ่นพี่น้องเอ้ย นั่งรถสายทางมาได้รอบนี้บ่ได้เอารถส่วนตัวมา มันก็เลยได้มาลัด มาลัดเอาฝั่ง ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวของหลายได้เพิ่นเอาเสื้อผ้า มาพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาเสื้อผงเสื้อผ้ามาต้อนอ้นนำเนาะพี่น้องเนาะเสื้อผ้าเรานั่นแหละ ก็เลยมาซอยฝน ฮ้อนแดด ถ้านางมนต์มาหับอยู่นางมนต์ยัง ไปรับเรานั่งคุยกับเราถาเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยก็ถาฝั่งนั้น อ่ะโอเคพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยกลับเลยเด้อบ้านนี้ก็ได้ทุกคน ของกะ ซื้อของข้าวต้มขนมแหละ ที่เพิ่นซื้อพี่น้องเอ้ย กลับกันเด้อพอกันไปแล้วอยู่เฮือนน้องเมฆก็ได้ขนมเด้พี่น้อง ฮอทดอกฮอทดอก โอ้ยพี่น้องรถก็มาแล้วบัดนี้ คนไปตลาดแถววะ
นี่เด้อเนาะ
แม่น้อยมาหับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วพี่น้อง
มาไกลเติบแล้ว
น้องโกบแล้วเนี่ย
สิฮอดเดือนแล้ว
สิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว
สิเลยไปเบิ่งเงินแมงจิหลงจิหลีดไปซั่น
แรงมาเรื่องกันเนาะ
ไปเบิ่งแมลงก่อนเด้อ
ไอ้วันทางทาง
อ้าวหมักไผ่หลายเลยเนาะนี่เนาะ ฮะ จึมจึมจึม
ห้าพันกีบ โอ้ดูถูกเนาะ
หาเบิ่งดู
แมงแมงไม่แมงตอกบ่มีบ่แมง
บ่ได้เอาดอกหมักม่วง
ห้าพันเอื้อยซอยกว่า เด้ห้าพันสาซอย
ขายในไรนี่
จากไหน
สิบพัน เออเดี๋ยวเดี๋ยว
กิโลแบบนี้
ไปเบิ่งจิรอก่อน
นี่มีบักเหนียวด้วย
ฮะ
บักเหนียว
ใคร
นั่นไงแขวนอยู่นั่นแหละ นี่ไงนี่นี่นี่
โอ้ยบักแงว
แซ่บได้ลูกหวานได้
โอ้ยขายยังไงเนาะ
ซีมบ้างลูก ซีมบ้างลูก
ฮะ
จักโตสี่สิบเจ้านะ
สี่สิบ
บ่ได้นับเฮาบ่ได้นับ
มึง
กี่ตัวสี่สิบ เออฮันเด้ นี่แหละ อันนี้สี่สิบบ่เนี่ยเออเอออันนี้หันห้าชิปตัวนี้หัน
เป็นร้อยพุ่นแล้ว
เอานี่ดีกว่านี่ห้าสิบ
เด้ม่วงไข่คู่ห้าพัน
แมงดาเท่าไหร่
อืม
ตัวนี้หันช่องคุกนี่เจ็ดชิปไปเฮาลดให้ลูก
เบิ่งค่อยเบิ่งอันนี้ก่อนมัน
นี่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 บ้องเจ็ดชิปนี่
อ่าบักหลายๆลูกเอ้ย แม่ลูกให้แล้ว เอาลูก
เอานี่เอาห้าสิบนี่
ไข่ทำเลยกับตัวนี้
มาแง้วลูก
นี่
โอ้
กับนี่เลยเอาบ้าตัวนี้ห้าชิปตัวนี้หันเจ็ดชิป
ก็ได้เจอหมักได้เลยนะ
สิบพันได้ลูก
แต่ก็ตัวนี้แรกนี่ฮะตัวนี้ก็เจ็ดเบิ่งเด้อลาย
ไว้เขาต้อง
มัดมัดบุญ
ด้วยเด้อนี่เบิ่งดูนะ
อ่ะมัดมัดของอยากขาย
อันนี้ได้สะนี่นี่
มัด
ตัว
เด้นี่
เท่าไดนี่
นี้ก็แปดชิปนี่เจ็ด
คู่ห้าพันนี่ซะ
ฮะ
ชิปไปเฮาลดให้เจ็ดชิป
เอาอะไรมัดให้หน่อย
เนี่ยเจ็ดอย่าง
เออเอานี่ใส่มัดให้เนี่ย
มะม่วงนี่ซะคู่ห้าพัน มองไข่
ซื้อซอยในมึงมองใคร
ใช่นะก็ลูกหวานได้นี่
มังม่วงกันนะเด้มังม่วงตอด
หวานนี่แหละ
ถุงเขาได้เนี่ย
คู่ห้าพัน
สิบพันชามถุง
เบิ่งเขาได้
สิบห้าพัน
มักเพชร
ขายเขาขาย
มักแงว แล้วก็จีโป่งพี่น้องเอ้ย
เอาไหม สิบพัน
ใส่หน่อไม้ฮะ
บ่ซอยนะก็สามสิบห้าพัน
ถุงเขาได้นี่
งานไว้
สามสิบผู้
ป้ารถเลยว่า
เดี๋ยวสาวพันจ้ะ
เมื่อเช้านี่
บ่บ่ได้เอาหมกม่วงมีแล้วอยู่เฮือน
ม่วงลายอะไรได้ เออ
เท่าไหร่นี่
ซอยนะก็สามสิบห้าพัน
บ่
เขาลดให้สี่สิบเขาจะได้ห้าสิบลดให้สี่สิบพัน
เอาเอา สี่สิบใส่ถุง
ใส่หลายๆถุงเลยเด้อ อย่ามัน น้ำมันออก
อันนี้เท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบ
เอาซอดหลายถุงให้เด้อแม่ค้าเด้อ พากันมาเลาะบ้านนาเด้อทุกคนเด้อ เครื่องป่าของดงหลายอยู่นี่เนาะ ปวดไขเบาเลยนะ
ว่าเงินทอน
มีเลยเนาะ
เก็บไว้
แม่ค้าก็ต้องมีเงินทอน หวายเด้อค่ะแมงดาได้ถือว่า หวายด้วยค่ะ หวายแมวค่ะ
หน่อไม้ด้วยสาว
คือบ้านแมงดาเด้อ
ฮะ
เอา
เศร้าหาได้เราลุดให้เลย
ตรงทงใหญ่หรือเต้าห้านี่
แมงดาพอละบ่
ฮะ
สลีได้เอ้ย
เต้าห้านี่
เอาเมื่อเพียงละเมื่อ
เมื่อ
ต้มกินเนาะ เมื่อแกงหน่อไม้เมื่อแกงหน่อไม้ทุกคน
เดี๋ยวซอยนึกว่ามึงโตจานกระจากมาซอยเลย
ตกกระเจียวนำนี่ เศร้าพันป้า
สาวพันสาวพัน
ป้าป้าป้า เศร้าพัน
สามสองห้าสิบ
เออ เศร้าห้าพันอันนี้สิ เพิ่นซื้อมันจุดจีได้พี่น้องเอ้ย
ได้น้ำตื้อเด้อนี่
อืม
ตื้อหลายเลยได้
อืม ไปโตแล้วอีกนะแม่
ต่ออีหยังอีก
หน่อไม้อะนะเด้ทงบักใหญ่เราผัดเศร้าหามาซื้อนี่ผัดสี่สิบ
ห้าพันกี่พันมีเยอะ
อืม หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้แล้วเจ้าหัน เอาไม่ใช่ว่าเช้าหาเราเอา
เมื่อกี้เจเขาลดเหรอซาว
เช้าหาอันนี้เอาได้ไหม เอามาคันเช้าหาแล้วมาให้เรา เอามาเอามาคันเช้าหาแล้วเอาเช้าหาแล้วเอา
เอาไว้ต้มกินกับ
เออ
แจ่วกะปิ
กับเจียวกับไปตัดออก เออ พอแล้วพอแล้วค้นมาให้ เออ
บ่มีบ่มีเงินน้อยบ่มีแล้วหันเบิดแล้ว
แห้งถึกเนาะ
บ่มีก็ได้
ไปขึ้นรถค่ะรถ
เอาพี่น้องเกือบประสาทกินเมื่อกี้เนี่ย
ประสาทสีแดง
หุ่มเลยพี่น้องเลยหุ่มเลย ประสาทแดกเลย มักเพชรเด้อหน่อไม้เด้อ
เขาอยาก
เด้อเขียดเด้อ
มักสลีเด้อ
มักสลีปีกเด้อ
มักม่วงเด้อ
สู้ๆกันเด้อเจ้าคนนี้
ห้าพันสิบพัน
หุ่มเลยจะอีหยังโยเยียโยเยียโยเยียในหูนี่โอ้ยน้ออ่ะ
พันเขาก็ถือว่าถืออยู่ได้กิโล
แมงจีเด้อ
ถืออยู่ไม่กิโล
ถือยุแมงกิโลกับ
ถืออยู่ได้อู้เอ้ยมันกิโลค่อยๆดีเด้อโอ้
แมงแมงจุจีก็ถืออยู่
ถืออะไร
เอ้าพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอยู่เพื่อนปะนะ
นี่ ลงนี่เห็นบ่นี่ โอ้มาจาก
ไปกลับพี่น้อง นี่ห้านปิ้งแบ้นี่ มานั่งกินประจำกับแม่น้อย ประจำมาฉันเฮิงๆเทื่อนึง
ห้านปลาเค้ก
เดี๋ยวนี้ก็ขาย ปลาเผาแถวบ้านเฮาเขาบ่ค่อยขายปลาเผาเนาะบ้านเฮาเนาะ
มึงบ่มีไดเนาะ
คนเห็นปลา
ขายคือสิได้เนาะเนาะ พันเนี่ยพันปลาหักแพงได้ สุดละแสนห้าบ่เลย
อ้าวแนวมันแล้วเผื่อทานเผื่อปิ้งเผื่อสุก
พักมีสีซอยเนาะ
คึมแล้วพี่น้องก็คือฝนที่ตกอีกแล้ว
ข้ามได้ เราสิข้ามเราข้ามก่อน ตีไฟเลี้ยว
เลยเฮือนได้พี่น้องเอ้ยมองมาซื้อนี่ เลยเฮือนมา ได้ไปสนีลาวสุมเจ้า
สิเอา โคตรห่วยแล้วเนาะ
อืม
สปีดหรือว่าไง
งัวงัวน้อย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  งัวงัวงัวโอ้ยรถใหญ่เขาตำหิวขึ้นเลยนี่ ได้ปิ่นซ้ำเออปิ่นงัวน้อยแล้วแล้ว
พอดีแซ่บได้สัก หนังกรอบๆซับ เนาะ
อ่านกินมันซะแล้วนางยงยง
หมูปิ้งแซ่บ หมูแบบว่าต้องมีไขมันหลายเนาะ
หมูที่บ่มีไขมันคือหมูหักกะคอดปลาแรดออกมานั่น
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มี
มันน้อยโพดนะมัน
น้อยโพดบ่ เลี้ยงจาก
เลี้ยงเดือนหนึ่งพอ
อาทิตย์หนึ่งพอ
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ พอดีมาเนาะอ้นเนาะ อ่าย่างเหยียดขาออก
เอาพี่น้องเอ้ยคุณไปแวะซื้อของป่ามากะ นี่เด้ได้หน่อไม้ แมงจุดจี แมงจีโรนี่ จีโรนี่ก็แสนสิบพัน นี่มะเพ็ดดิบ มาไว้เห็ดแจ่วเห็ดน้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะ อืมอันนี้ก็ของมาแต่แมคโครแหละ อันนี้ก็พักอันนี้เอาไว้สุก ยานาง นี่มาต้ม แจ่วกะปินี่พี่น้องหน่อไม้นี่เบิ่งดูก่อนนี่ อันนี้คือน้อยเดียวเนาะกุ้ย โตเอาได้พี่น้องเอ้ย
ชื่อให้ใช่ว่า
ผู้ได้ไปบ้านนาผู้เลยไปผู้ โอ้ยจะปนหน่อไม้อีหยังมานี่เนาะ
ลายไปหอตลาดนา
อ๋อเลยไปพุ่นไปเบิ่งหน่อไม้นี่แล้วแม่มาต้มให้แจ่วกะปิ ไปเบิ่งกบ ได้กบนี่เด็พี่อู้เราอยากกินป่นนั่น กบป่นยังก็ซื้อมาค้างไว้นี่ก็ได้ เดี๋ยวอย่าเผามาเด้อ อยู่หันแหละอยู่หันแหละอย่าเผามา
ตั้งกล้องด้วยตั้งกล้องด้วย อยู่หน้ากระลังกระลังคือรับ
โอ้ยดับสโมโลแล้วบ่อันหนึ่งนี่เหรอ
นักเกียรติตัดยินเสียงแม่ก็เด้อ
เซ็ตมากองดองตัวหนึ่งเนาะมันฮอตหลาย เซ็ตมากองดอง เดี๋ยวก่อน น้ำใส่ก่อน
โอ้ข้างนี่ขึ้น
จะกวนยังคอคอยสิเฮ็ดเอง
โอ้ยยังไงนั่นดอก อยู่กวนอีกดอกหอยฉันก็ได้ดอก
เบิ่งแมงจิโร่นะ ให้เบิ่งแมงจิโร่กันเด้อคอยสิแกะก่อนเด้อแป๊บนึง อ้าว มาเบิ่งน้ำกันดู เขาหักแข่งอยู่บ่เนาะ แสนสิบข่อยซื้อนี่ อืมเจ้า นี่ โอ้ย นี่ แสนสิบ
มีหยังกิโล
อืมจิโร่
แสนสิบ
จ้า เอาเบิ่ง ป้าพี่น้อง เห็นบ่แมงจิโร่นี่ แสนสิบซื้อเอา เบิดนี่แสนสิบจ้า เอามาเบิ่งแมงกระจุดกระถี่เด้อบัดนี้เด้อ พูด จุดจี
น้องจีจีก็มี
จุดจีสาวพัน พี่น้อง ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ย ผู้ใดกินแน่
ถ่ายอยู่ไม่กินก่อน
หึ ผู้ใดกินแน่นี่ ว่าตัว เอาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปนี้กะ ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย